ทำไมมันอยู่ในน้ำมันไม่หา
อาปากรู้อาปาก
หอม
รู้ว่าจะถ่ายแล้วเนี่ยอาปากใหญ่เลย ดูดินาย ปาก ราคาบัตร โซนน้ำจืดจระเข้ผู้ใหญ่30เด็ก10 บาท โซนน้ำทะเลปลาฉลามผู้ใหญ่150เด็ก50ต่างชาติผู้ใหญ่200เด็ก100นะจ๊ะ จุดเข้าชมที่1ปลาน้ำจืด ไปกัน บึงฉวาก เรากำลังจะไปอุโมงค์ปลาน้ำจืด กันนะครับ ถ่ายรูปไหมลูก
มีตาการ์ตูนด้วย
อันนี้คือปลาโนรีลูกตัวสี
ไม่หนูเห็นปลาเสือดาวอ่ะปลาปักเป้า
ปลาปักเป้านี่ถูกต้องลูก
มันไม่พองตัวเลยอ่ะ
ปักเป้าพองตัวให้ดูหน่อยสิ
มีตักน้ำด้วย
ครับ ปลาโนรี ปลาอะไรลูก ปลาปักเป้าหน้าหมา ไอ้หน้าหมา
มัน
ปลาสวาย
โอ้ น้องนะ
สัตว์น้ำจืดลูกปลาน้ำจืด อันนี้คือปลาตองลายลูกนี่ นายมาดูปลาตองลายนี่ก่อน
ปลาหมอลึก
แล้วก็
สั้นนิดเดียว
นี่
ปลา
ปลาน้ำเงิน ปลาเนื้ออ่อน
มันเหมือนจระเข้ไหม
ใครเคยไปดูอ่ะ ปลาอลิเกเตอร์ ปลาอะไรอ่ะ
โอ้
เอาพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
ดูให้หน่อย มือ อ่ะ ตัวใหญ่ไหมเอามันหยุดอ่ะ
ปลากดหางแดง มันคือปลากดหางแดงลูก
มันหยุดเด้อ
เนี่ยหางมันจะเป็นสีแดง
ไป
ไหนก็มี
โอ้ อยู่ไปนี่
นี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
นี่อยู่นี่
นี่ไง
เหมือนกันนะ
ปลากดหางแดงอเมซอน
เออมันตายแล้วปะเนี่ยนอนเฉย
นิ่งมากเลยอะ
ไม่มือ
ปลากดหางแดงอะ ดูตัวมันสิ Nana ดูสิ Nana ถ่ายรูป Nana Nana ดูสิ
โอ้หนูได้ตรงนู้น นี่ทำไมมันไม่ว่ายน้ำอ่ะ
มันเก็บแรงไว้ปลากดดำดำเหมือนชื่อมันเลย
ในใบไม้อ่ะ
ปลากระสง อยู่ในใบไม้เลย นิ่งมากนะ
อยู่ในใบไม้อ่ะ อันนี้ไม่
โอ้ อันนี้อยู่กันเป็นกลุ่มเลยเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย
เป็นเพื่อนกันนั้นมันหนี้แล้วอ่ะ
เย หนีนาเลย หนีนานาเลย Nana ถ่ายรูปหน่อยลูก หนึ่งสอง
มันว่ายทำไมถึงมันว่ายเร็วเร็วมากอ่ะ
Nana หนึ่งสอง
ทำไมถึงมันว่ายเร็วเร็วมากอ่ะพ่อ
ก็มันตกใจนานาเมื่อกี้ไงลูก
ถ่ายรูปนี้ถ่ายรูป Nana ดิ
Nana
Nana
ไม่เสียงดังเขา งดใช้เสียงลูก
ห้ามเสียงดังนะ
ตาสีส้มอ่ะ
ปลายี่สก
อุ้ยปลาสีส้มเลย
คือปลายี่สกลูกตาสีแดงเหมือนกับอะไรเนี่ย
คุณ
มันชื่อปลาเขาดำไง
ปลาน้ำจืด
ปลาเขาดำเป็นปลาน้ำจืดนะ
ปลาน้ำจืดหน้าตาเหมือน
สีดำ
ปลา
อันนี้ปลาแรดเผือกปลาแรดเผือกคือสีขาวไงลูก
ปลานี่ปลาตะเพียนนี่บ้านเรามีเยอะแยะ
ปลากระเทียนอ่ะ
ปลาตะเพียนเผือกเผือกคือสีขาวอีกละ
และมีสีส้มด้วย
ปลาตะเพียนเผือก
อันนี้เราเจอได้ทั่วไป
ปลากดคัง
อันนู้นคือบ้านของมันเหรอครับ
ใช่ บ้านคือแจกันเก่าเนี่ย เจอได้ในแมคโครเป็นอาหารของคน
อันนี้ตะเพียนทอง
หนูอยากมองเห็นบ้าน
ปลาอะไรเนี่ยปลาตะพาก
มองเห็นบ้านมัน
ปลาตะพาก
เห็นบ้านของมันอ่ะ
เยอะแยะลูกบ้านมันก็เป็นอย่างนั้น
เรามาดูปลาสตือ
แม่พ่อ
โอ้ ปลากรายเหมือนเรือดำน้ำเลยเหรอลูก มีจุดอยู่ตรงข้างนี้ด้วย จุดอยู่ตรงลำตัว ปลาแค้วัว ต่อไปไปดูปลากันที่อาคาร2กันต่อ
ไอ้ตัวนู้นนั้น
ไข่จระเข้ลูก อันนี้ไข่จระเข้ระหว่างการฟักตัว อันนี้ไข่จระเข้กำลังจะออกไข่มาแล้ว เนี่ยดูสิ
เอาแล้วไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้คือเปลือกไข่ที่ฟักแล้ว ตัวจระเข้ออกไปแล้วลูก
นี่จระเข้จริง
มีแต่เปลือก อันนี้คือจระเข้ตอนอายุ 1-3 วัน
ไม่มันเป็นเนื้อ
ใช่ มันก็เป็นอย่างเงี้ย ตอนอายุน้อย
ดูสิแม่มา
อันนี้คือจระเข้ตอนอายุ 30 วัน
โอ้หนู
โอ้ ปลาหลายชนิดเลย อธิบายไม่ทันแน่เลย
จริงว่ะจระเข้สตาร์ ของจริงนะนาย
ปลากระรอกลายแดง เอาทีละตัวแล้วกัน สีเหลืองนี่ สีเหลืองนี่ปลาอะไร ปลาตะคองเหลืองนี่เอง
ตามไว้
พามาดูจระเข้สตาฟ คือตัวจริงนะครับ แต่เขาสตาฟไว้ ดูฟันมันสิ ตัดฟันไว้ ฟันของจริง เอามือเข้าไปดิ ไม่หยิบไม่หยิบ เอาให้จระเข้ลูก กัดแล้วกัดแล้ว มาถึงทางเข้าตู้ปลาใหญ่กันแล้ว เหล่าปลาใหญ่ต่างๆ โอ้ ปลาเขาดำ หวัดดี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  หวัดดีหวัดดีหวัดดี ว้าว อุโมงค์ปลา อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย เฮ้ย ปลาบ้า ไหนเนี่ย ทำไมมันชื่อว่าปลาบ้าด้วย ต้องหาตัวมันให้เจอ มันอยู่ไหนเนี่ย ปลาบ้า โอ้ ตัวนี้ขาวเลย ทำอะไร สไปเดอร์แมนเหรอ สไปเดอร์แมนช่วยรถไฟยังไง ทำยังไงนะ แล้วก็ช่วยรถไฟ <laughs>
มันพ่นไหมไหนอะ
ปลาเสือพ่นน้ำ
ไหนอะ
นี่มันพ่นน้ำโชว์ไหมลูก ปลาเสือพ่นน้ำอ่ะ มันจะพ่นน้ำโชว์หรือเปล่าเนี่ย พ่นน้ำโชว์นายหน่อย
ทำไมไม่พ่นล่ะ
พ่นน้ำโชว์หน่อยสิ และนี่คือปลาบู เหมือนตัวเป็นสนิมเลย ปลาบูทราย ปลาบูทราย ชนิดของปลาน้ำจืด น้ำจืดเยอะมากเลยนะครับ ปลาน้ำจืด อธิบายยังไงก็ไม่หมดนะครับ ทั้งวันแน่นอน น้องๆพาพ่อแม่พากันมาดูกันนะครับผม รับรองจุใจเลยครับ ที่ให้ดูคือเป็นบางส่วนนะครับผม ที่แบบแปลกๆ อย่างเช่นปลาช่อนข้าหลวง สีสวยงามนะครับ ปลาช่อนตัวนี้ แอบอยู่นู่น มองไม่เห็นเลย ปลาหมอนกแก้วลูก เป็นสีแดง ดูสิ ปลากดเสือ นี่คือปลากดเสือลูก ปลากดเสือ นู่นอยู่ในนู้น ว่ายน้ำนิ่งมากเลย นี่คือปลากระพงนกยุงลูก ปลากระพงนกยุง ตัวสีเหลืองเลย ไปละ เด็กๆไปหาแพนด้ากันละ เด็กๆไปหาแพนด้าละ ถ่ายรูปหน่อย แพนด้า <laughs> ถ่ายรูปกับแพนด้าดิถ่ายรูปหน่อยยิ้มนายยิ้มหน่อยลูก 1 2 1 2โอเค ขอบคุณครับก่อนลูก ถ้ามาช่วงสงกรานต์ก็จะมีรดน้ำดำหัวพระนะครับ พอดีเรามาช่วงก่อนสงกรานต์พอดี สวรรค์แห่งโลกใต้ทะเล ต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะครับ ถ้าโซนนี้ ไม่รวมกับปลาน้ำจืด ราคาตามส่วนสูงนะครับ เด็ก 50 ผู้ใหญ่ 150 ถึงแล้วอาคารสัตว์ทะเล เจ้าของเล่นแล้วก็ไม่ต้องดูแล้วนะ สัตว์ทะเลอะ
ดู ดูเนี่ย
ไปเดี๋ยวเรา ขึ้นบันไดเลื่อนกัน
บันไดเลื่อน
ตกแต่งอย่างสวยงาม ไป
ไป
อุโมงค์สัตว์ใต้ทะเลกันก่อน
ทะเล
โลกใต้ทะเล
โลกใต้ทะเล
พร้อมหรือยัง
มันบันไดเลื่อนเหมือนกันนะ
ใช่ลูก
โอ้
แล้วก็ลง
บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนอ้าว
บันไดเลื่อนสัตว์ ว้าว ว้าว
นายเห็นอะไรบ้างลูก
เต่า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 อยู่ข้างใน
ไหนอ่ะ
ก้อนหิน
โอ้ใช่แล้วลูก เต่าอยู่ในก้อนหินนั่นเหรอ
ไม่ได้เต่า เต่าเต่าอยู่ในก้อนหิน
จริงด้วย ดูปลาตามเรามาสิลูก เนี่ย
ห้ามถ่าย
ห้ามใช้แฟลชลูก ถ่ายรูปได้แต่ห้ามใช้แฟลชนะ เดี๋ยวปลาตกใจหมดเลย
อันนี้สัตว์ทะเลนะ
โลกใต้ทะเลลูก
ไม่มีสัตว์
ไปเนาะมันเดินได้
เยอะแยะไปหมดเลย
เรือจมอ่ะ ฮ่าฮ่า ตัวเรือจมเนี่ย ฮ่าฮ่าเรือจมพังอ่ะ
อ๋อเรืออับปางลูก
เนี่ย
กลายเป็นบ้านของ สัตว์ทะเลไปเลย
เรือพังอ่ะ
เนี่ย
เป็นกิ่งไม้อ่ะ
ถ้าเรือจมอยู่ในน้ำแล้วมันก็กลายเป็น บ้านของปลาขนาดเล็กในทะเลไง
มันมีปากการังด้วย
นั่นเลย นั่งทำไมจะถ่ายรูปเนี่ย
นั่งค่ะ กัดมา
นั่งขัดสมาธิเหรอ
มันบอกรีบอ่ะ
นี่ เป็นทางเลื่อนเองนะเราไม่ต้องเดินก็ได้เนี่ยนาย ไม่ต้องกลัว เมื่อยเลย ต่อไป ทางไปอุโมงค์ฉลาม ไปกันได้พวกเรา ฉลามกว้างที่สุดในเอเชียมาดูกัน
ฉลามเยอะก็
นี่นายมานอนรอนายอยู่นี่เนี่ย
ฉลาม
ฉลามขาวลูก
ฉลามขาว
รอนายอยู่ตัวใหญ่มากเลยอะ Nana นี่ มาดูกับพี่นี่เลย
ฉลาม ว้าว ฉลามค่ะ แต่ว่า ถ้ามันนะแต่ว่ามันมองอยู่นะ
มันเหมือนฟันเลยแต่ไม่ใช่ฟันเนาะคล้ายๆเหงือกหรือเปล่า อะไรของมันเนี่ย
มัน
โอ้ฟันน่ากลัวมากเลยนาย
ที่ว่ามันโกรธอะ
เลย นู่นอีกตัวนึงนะ
ที่ว่ามันโกรธ
อันนี้เราลูกน้องของฉลามอันเนี้ย <laughs> ลูกน้องฉลามอะ
พี่มี พี่ไปแล้ว
มันกำลังรอเหยื่อดูสิไหน กำลังจะกินเหยื่อแล้วนะ
กินอะไร พ่อ กินอะไร ฉลามน่าโกรธ
สวยงามไหม
มาตรง ชอบอยู่นะ
อะไรนะลูก
เนี่ย
คืออะไรเนี่ย
ปลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลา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 
ยังไงลูกจระเข้อยู่กับลูกมันนะ จระเข้อยู่กับลูกมันนะ
ไหน
นู่นก็มีนะ นู่น หลบอยู่ในร่มนู่น ดูฟันมันสิ
ทำไมมันอยู่ในน้ำมันไม่หา
อาปากรู้อาปาก
หาของ
รู้ว่าจะถ่ายแล้วเนี่ยอาปากใหญ่เลย ดูดินาย อาปาก
มันมาหาของ
ไอ้ตัวนี้ตะไคร่ขึ้นเลยตะไคร่ขึ้นเลย นี่สิ นอนจนตะไคร่ขึ้นกันหมดแล้ว นี่นอนอยู่ในโคลนนู่นนะ เยอะแยะมากเลย มาว่ายมาเลย ว่ายมาหา
อ้าปากเลยเจ๊
ว่ายมาหานายหน่อยสิ
อ้าปากเลยเจ๊
ดูดินายท่าจระเข้อะว่ายน้ำอะนะ
รอบการแสดงมี3รอบ 11:30 บ่ายโมง บ่าย 3นอนอยู่กับลูกมันนะ ตัวนั้นไง ตะไคร่จับหมดละ ตัวเขียวอะไรเนี่ย